เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวฐปนัท ปล้องยาง ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ปัจจุบันสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จบการศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา บริบททั่วไปของโรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ แปด ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมนักเรียนทั้งสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบแปด คน สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ เนื่องด้วยดิฉันสอนในรายวิชานาฏศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ส่วนใหญ่มองว่ารายวิชานาฏศิลป์เป็นวิชาที่ค่อนข้างเชยและเข้าใจยาก โดยเฉพาะในเรื่องนาฏศิลป์ไทยสี่ภาคนะคะ นักเรียนจะเข้าใจค่อนข้างยากนะคะ ในเรื่องการแต่งกาย การแสดงรวมไปถึงประเพณีวัฒนธรรม ค่อนข้างที่จะแยกแยะไม่ค่อยถูกนะคะ ยังสับสนนะคะ เกี่ยวกับประเพณีของแต่ละภูมิภาคนะคะ ที่ใกล้เคียงกัน อาทิเช่นนะคะ ประเพณีของภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ การแต่งกาย รวมไปถึงวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ที่มีความใกล้เคียงกัน นักเรียนจะไม่ค่อยเข้าใจ ดิฉันเองนะคะ ได้จัดทำสื่อนะคะ ดิจิทัลนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียนนะคะ ให้มีความทันสมัยและสดใสนะคะ ตามช่วงวัยนะคะของนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยดิฉันเองทำสื่อดิจิทัลนะคะ เกี่ยวกับนะคะนาฏศิลป์ไทยทั้งสี่ภาคนะคะ โดยใช้ เอ ไอ นะคะ เทคโนโลยีนะคะ สมัยใหม่นะคะ ในการตัดต่อ รวมไปถึงนะคะ การให้ข้อมูลนะคะ ที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ และก็ในการนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ได้นะคะ ใช้กระบวนการนะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ คือ five step ขั้นที่หนึ่ง ขั้นระบุคำถาม ครูสอบถามภูมิอากาศของแต่ละภูมิภาค ขั้นที่สอง ขั้นแสวงหาความรู้ ครูให้นักเรียนชมสื่อดิจิทัล เกี่ยวกับเรื่องนาฏศิลป์ไทยสี่ภาค และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมเล่นเกม จับคู่สุ่มวงล้อ เกี่ยวกับการแสดงทั้งสี่ภาค ขั้นที่สาม ขั้นสร้างความรู้และสรุปองค์ความรู้ ครูและนักเรียนสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนาฏศิลป์ไทยทั้งสี่ภาค และครูให้ความรู้เกี่ยวกับการแสดงทั้งสี่ภาค ขั้นที่สี่ ขั้นสื่อสารและนำเสนอ ครูให้นักเรียน present เกี่ยวกับการแต่งกายทั้งสี่ภาคและประเด็นอื่นๆที่สำคัญของแต่ละภูมิภาค และขั้นที่ห้า ขั้นประเมินและบริการสังคม ครูสอบถามนักเรียนเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยทั้ง สี่ ภาค ในช่วงนี้จะมี สาม กิจกรรมร่วมกันค่ะ คือ หนึ่ง เกมการสุ่มวงล้อ จับคู่เรื่องการแสดงทั้ง สี่ ภาค โดยครูจะให้นักเรียนชมสื่อดิจิทัลเรื่องนาฏศิลป์ไทย สี่ ภาค และครูจะทำเกมสุ่มวงล้อโดยใช้โปรแกรม Picker View ในการสุ่มวงล้อ โดยแต่ละภูมิภาคจะมี สอง การแสดงรวมเป็น แปด การแสดง สอง กิจกรรม การนำเสนอเรื่องการแต่งกายสีภาคและประเด็นอื่นๆที่สำคัญ โดยครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม โดยมีกลุ่มภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ออกมานำเสนอ ประเด็นต่างๆที่คุณครูได้กำหนดไว้ โดยทุกคนในกลุ่มต้องมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ และ สาม กิจกรรมเดี่ยว ครูจะให้ใบงานนักเรียน จับคู่เกี่ยวกับการแสดงทั้งสี่ภาค และตกแต่งให้สวยงาม จุดประสงค์การเรียนรู้ เค พี เอ หนึ่ง ด้านความรู้นักเรียนเข้าใจและอธิบายเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยสี่ภาคได้ สอง ด้านกระบวนการนักเรียนสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยสี่ภาคได้ และสามารถนำเสนอเกี่ยวกับการแต่งกายสี่ภาคได้ สาม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีความตั้งใจในการทำกิจกรรมในชั้นเรียน และนักเรียนมีความมุ่งมั่น มีวินัย รักความเป็นไทย และมีจิตใจสาธารณะ สรุปผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ รายวิชานาฏศิลป์เรื่องนาฏศิลป์ไทยสี่ภาค ผลลัพธ์ของผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ผ่านเกณฑ์ทั้ง สาม กิจกรรม ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชานาฏศิลป์เรื่องนาฏศิลป์ไทยสี่ภาค รวมไปถึงเกมการศึกษา และสื่อดิจิทัลเรื่องนาฏศิลป์ไทยสี่ภาค จะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ในการเรียนการสอนให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ